กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผม Guardian นะครับกับวันนี้กับตัวละครที่มีชื่อว่าลำยองนะฮะกับเกมที่มีชื่อว่า Prince of Pirate เป็นเกมเกี่ยวกับ One Piece นะครับมี One Piece เป็นส่วนประกอบของเกมนะครับโอ้นี่มีพอลีรู้จักหรือเปล่าตอนนี้เราอยู่ที่ Water 7 นะครับผมเป็นคนที่ชื่นชอบเกม One Piece พอสมควรนะครับเดี๋ยวจะไปดูว่าข้างนอกมีอะไรนี่มัน warp อะไรวะ What the hell ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอานะครับไปดู dungeon นะครับจะเป็นการต่อสู้ลักษณะต้องเรียกว่าลักษณะยังไงดีลักษณะ turn based นะครับแต่เป็น turn based ที่มันบังคับให้เองนะครับ มาเราจะไปดู battle หนึ่งนะครับว่าเป็นยังไง ผู้การอาละวาดแล้วนะ นี่ครับมันบังคับเองนะครับเราก็มาดูเฉยๆนะครับตอนนี้ทีมเรามีลูฟี่นามิคายะวีวีโอ้นี่มันทีมสาวๆนี่หว่า เอาละครับดูกันชัดๆนะครับเกมนี้เป็นเกมแนว Turn based strategy นะครับหรือว่าเป็นเกมแนววางแผนการรบนะครับสามารถเลือกตัววางได้ 5 ตำแหน่งนะครับ 5 ตำแหน่งนั้นจะประชันหน้ากับอีกฝั่งหนึ่งในตำแหน่งเดียวกันเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นการวางตำแหน่งในการต่อสู้นั้นน่ะสำคัญอย่างมากนะครับการเลือกวางนี่ค่อนข้างสำคัญนะครับ เอาละครับเรามาดูนะครับว่าทีมนี้ของเรานะครับจะเป็นยังไงนะครับโดยเราใช้ตัวละครหลักวางตรงกลางนะแล้วก็วางทีมสาวๆนะครับรอบๆมีลูฟี่หลงมาได้ไงวะเนี่ย โอ้ยอยากจะใส่เอฟเฟกต์ปุ๊บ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 ให้จริงๆเลยนะครับ ไอ้ย่าทำอาหารอะไรของมึงเนี่ย เชฟกองทัพเรือนะครับไปเถอะ bye เอายังไม่ตายอีก ท่านคะโอ้วีวีกำวีวีดับแล้ววะ ค่อนข้างยากนะครับค่อนข้างยากเลเวลสูงๆแล้วไง เลเวลสูงๆนามิ ไอ้ย่า ผมว่าลูฟี่แหละตัวทำ damage โอ้โห เรียบร้อย battle หนึ่ง เป็นไงให้ดู battle เดียวพอนะครับเราจะมาแนะนำระบบที่ค่อนข้างเยอะแยะมากมายกันดีกว่าซึ่งผมก็จำไม่หมดนะครับกิจกรรมโคลอเซียมนะครับกิจกรรมใหม่ครับที่เพิ่มเข้ามานะครับซึ่งสามารถเล่นได้นะครับทุกวันพฤหัสบดีเวลาทุ่ม 45โอ้โหกำหนดเวลาเนี่ยถึง2ทุ่มนะครับซึ่งโคลอเซียมเนี่ยผมจะให้ดูว่ามันยากลำบากขนาดไหน โคลอเซียมนะครับ ไล่ตีกับผู้คนนะครับเราอย่าไปสนใจเราเข้าเลยดีกว่า ไอ้ย่าข้างในคนเต็มเลยว่ะ แล้วไงต่ออ่ะ คำถามคือสู้ไงสู้เหรอเอาเรามาแล้วลำยองไอ้เชี่ยลำยองจะตายแล้วว่ะ เฮ้ยไม่ลูฟี่ต่อยไปโอ้ยย่า รู้สึกว่าลำยองจะแพ้นะครับทีมลำยองเรา จบไป กูว่ากูแพ้แหละ bye โอ้ลำยองทำไมลำยองทำไมมันกากอย่างเงี้ยล่ะ ใช่ไหมเอาหมอยืนหน้าด้วยอ่ะเฮ้ยมันถึกมากเลยนี่ทีมใครเนี่ย โอคายะ ลำยอง กูกลับไปเมาเหล้าเลยกลับไหมเนี่ย ต้องรอ battle royale ต่อไปมาแล้วลำยองอีกแล้วครับผมโอ้ยเชี่ยทีเดียวตายเลยเหรอวะ ไอ้ฟาด Holy กูโจมตีมั้งเลยดีไหม มา สอนเฉลยเชี่ย ให้กระพริบตาหน่อย ซัด นี่คือแบบเจอตัวใครวะเนี่ยทำไมมันเก่งจัง มาแล้ว มาดิวะ เอาดิเอาบอ เชี่ยแม่งขวิดทีเดียวตาย บ้าจริง นี่ฉันมาอยู่คนละโลกกับพวกนายใช่ไหม เลเวล162ลำยองเลเวล95โอเคเข้าใจ นี่กูมาสู้กับพวกอะไร บ้าบ้าไปแล้ว เอาแน่นอนอ้ายชา เลเวล147กูตายดิอาทิตย์เดียวโอ้ my god ลำยองยังไม่ชนะใครเลยเอาบ่162บาย ลำยองกลับไปกินเหล้าขาวเถอะที่นี่ไม่เหมาะกับเรา ที่นี่ไม่เหมาะกับเราอย่างมาก โอ้โหแล้วกระเทยข้างหลังนี่ยืน ไฮไลท์สูงสุดของกิจกรรมนี้ก็คือการสะสมแต้มนะครับไปแลกฉายาสุดยอดน่านน้ำเจ้าสมุทรน่านเจ้าสมุทรน่านสมุทรนะครับฉายาแรบวก status ตัวละครโอ้เย่ไปแลกกันนะครับตอนนี้เราไม่มีอะไรให้ขึ้นมาดูนะครับต้องรอวันพฤหัสนะครับผม กิจกรรมที่ร่วมสนุกได้ทุกวันนะครับ มีอะไรบ้างโคตรเยอะแยะเลยกิจกรรมดูหอยทากหอยทากอยู่ไหน นะครับมี World Boss นะครับ Black พังอะไรวะพัง Giant Dragon นะครับเป็นลักษณะตีมังกรนะครับที่หลับไหลนะครับเป็นกิจกรรม World Boss ซึ่งใครที่ตีเยอะก็ได้รางวัลไปนะครับทำไมมันเยอะจังวะ Multiplayer Dungeon นะครับ โอ้อันนี้ก็ลงไปสู้กันนั่นเองนะครับ ลงไปศัตรูได้รวมตัวกันแล้วแต่ dungeon บาบาบานะครับทำไมมันเยอะอย่างงี้วะเกมบ้าอะไรกิจกรรมเยอะจัง North Sea Giant Octopus โอ้ชาอัตลาล่า โอ้ Counter Attack นะครับโอ้เหล่าศัตรูที่เคยพ่ายแพ้ไปมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่ง นี่ผมรู้จักหมดเลยเนี่ยบากี้คุโรเอเนรูอารอน อะไรวะลืม <laughs> ลืมไปแล้วนะนานมาก คอกโคไดอันนี้ อะไรนะ วาโปลู ลืมตัวเดียวเลยชิบหายแล้ว โอ้ กิจกรรมค่อนข้างเยอะผมมี2หน้าเลยวะ บ้าจริงเยอะเกินไปแล้ว และเกมนี้ยังมีระบบอื่นๆนะครับที่สนับสนุนการเล่นของเราเยอะแยะมากมายทั้งบอทเอ่ยอะไรเอ่ยทั้งนู่นนี่นั่นนะครับแล้วเป็นเกมเล่นบนเว็บด้วยทำให้สามารถเล่นได้อย่างสบายใจมีทั้งสัตว์ขี่สัตว์เลี้ยงบ้าบอคอแตกเยอะไปหมดนี่มันอะไรของหนาวะเนี่ยแล้วก็เรามีโค้ดพิเศษด้วยสำหรับใครที่เล่นเกม Prince of Pirate นะครับ Prince of Pirate จะมีโค้ดพิเศษที่ผม อยากจะแจกให้เพื่อนๆนะครับผมไปเจอมา จากเว็บหนึ่งนะครับเอามาแจกกันเลยดีกว่าความจริงก็มีคนแอบให้มานะครับ Prince of Pirate มีกิจกรรมแจกโค้ดที่มีชื่อว่า H83621 เอาไปกรอกที่หน้าเว็บไซต์ pop.n.th นะครับจะได้รางวัลไม่รู้เหมือนกันว่าอะไร ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้จริงๆนะเนี่ยไม่รู้จริงๆนะครับแต่การต่อสู้เนี่ยสามารถเล่นกับบอทได้ด้วยนะ เหมือนกับนี่ไงเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับวิธีการบอทนะครับ บอทฉันจะบอทนะ มาโจมตีต่อเนื่องนะครับโจมตีต่อเนื่องจัดเลยนะครับฟุคุโร่ โจมตีต่อเนื่องสักกี่รอบดี เอาสัก 50 รอบแม่งเลยเริ่มโจมตี เป็นไงล่ะใช้เวลาทั้งหมด1 ชั่วโมง 40 นาทีนะครับ50 รอบนะครับ เนี่ยนี่แหละเราก็ปิดเกมแล้วก็ รอมันโจมตีหรือว่าเปลี่ยนไปหน้าจออื่นก็ได้นะครับนี่เป็นเกมบนเว็บนะบอกไว้ก่อนว่าเป็นเกมบนเว็บนะครับง่ายๆแค่นี้เอง นะฮะโคตรสบาย อ้อจ้าปิดไม่ได้ โอเคก็สำหรับใครไม่อยู่ก็เปิดบอทแล้วก็ไปเลยนะครับโจมตีต่อเนื่อง โอเคแค่นี้แหละครับสำหรับเกม Prince of Pirate ก็มาแนะนำคร่าวๆนะครับผมก็ ตัวลำยองนะครับเจอลำยองก็ทักทายกันบ้างนะครับเดี๋ยวมีตัวอื่นด้วยแต่ผมก็มีตัวอื่นเหมือนกันนะครับแต่ไม่บอกเอาตัวนี้แหละนะครับเจอลำยองก็ทักแล้วกันนะครับกับผมนะครับ Guardian ไปแล้วบาย